เอาช้าๆหน่อยดีกว่าช้าๆหน่อย ช่วยผมร้องด้วยนะ หากพรุ่งนี้ มีใจให้รักจริง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที เพราะว่าตอนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที หากตัว หากตัวเขา มีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งเป็นจริงเรื่อยไป เพราะว่าตอนนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วย ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไปและโปรดช่วยบอกฉัน และบอกหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน มันจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอ รักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วย บอกให้เขารู้ที หลังๆผมว่าไปร้องบ่อยเพลงนี้ผมชอบ
เพราะค่ะ
ชอบไหมครับเพลงนี้ผม
เพราะมากเพราะมาก
อ๋อ
เพราะมาก
จำได้ไหมใครร้องเพลงนี้
คริสตินค่ะ คริสติน
คริสตินนะฮะ
คริสติน คริสติน
เขาบอก <laughs> อะไรนะขี้ตีน
คริสติน คริสติน คริสตี้ คริสตี้
รถติดไหมครับข้างนอก
มากค่ะ
เป็นเหตุผลของคนที่ชอบมาสายนะครับ
ไม่
บอกว่ารถติดนะครับ ซึ่งผมใช้ประจำนะครับ เอาเพลงนี้อีกเพลงอ่ะตอนแรกว่าจะเปิดแผ่นเล่นแต่ว่า นะเราเล่นแบบสดๆดีกว่านะครับผิดผิดถูกๆอะไรก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยต้องลดคีย์นิดนึงเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ร้องไว้ใน ละครเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนหลังผมก็ได้มาเล่นกับนางเอกคนนี้ด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เล่นคู่กันนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่พระเอกนะครับ แต่ถึงขนาดผมไม่ใช่พระเอกนะครับผมเล่นละครมาสามเรื่องผมได้ร้องเพลงประกอบ ทุกเรื่องนะครับ พระเอกยังไม่ได้ร้องเหมือนผมเลยนะครับ พระเอกบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมึงได้ร้องวะ ซึ่งพระเอกบางคนเขาก็ร้องได้ดีนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดคุณจะร้องผมก็ต้องเป็นพระเอกนะครับไม่ว่าใครก็ตาม มันดีดีได้อย่างเสียอย่างนะเพลงนี้ รู้ตัวดี เรานั้นต่างกัน และไม่มีวัน ที่จะลงเอยก็รู้ แต่เราก็มารักกัน ผูกพัน โดยที่ไม่สนอะไรจากเส้นขนานที่ไม่มีทางบรรจบกันเกิดเป็นความรักที่ไม่มีทางจะแยกกันต่างกันแค่ไหนก็ไม่สำคัญแค่ใจของเรารักกันก็พอแล้ว มันอยู่ที่หัวใจ เราเท่านั้น ความรักนำทาง เราให้เจอกัน ให้ฉันและเธอ จับมือกันไปเช่นนี้ อย่าเลยอย่าไปสนใจ มั่นใจ กับความรักนี้ของเราจากเส้นขนานที่ไม่มีทางบรรจบกันเกิดเป็นความรักที่ไม่มีทางจะแยกกัน ต่างกันแค่ไหนก็ไม่สำคัญแค่ใจของเรารักกันก็พอแล้ว มันอยู่ที่หัวใจ เราเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะ เปลี่ยนความรักที่ฉันมีให้เธอ จะมีอะไรและความเพียงใด ผู้ชายคนนี้ก็จะไม่ทิ้งเธอ และเส้นขนานก็จะยังรักกัน ตลอดไปรู้ไหม เส้นขนานที่ไม่มีทางบรรจบกันเกิดเป็นความรักที่ไม่มีทางจะแยกกันต่างกันแค่ไหนก็ไม่สำคัญแค่ใจของเรารักกันก็พอแล้ว มันอยู่ที่หัวใจเราเท่านั้น
ขอบคุณครับ งั้นอีกเพลงดีกว่านะครับ เพลงนี้เดี๋ยว ให้พี่บอยเปิดให้หน่อยนะครับ เพลงนี้นะครับก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ <coughs> ที่บอกว่า ได้กลับมาเล่นกับเขาเนี่ยนะครับ ก็คือเสียงกีตาร์เจนเซ่นใช่ไหมครับ แล้วก็ฟลอยเชียร์มาด้วยนะครับ นี่ก็